สวัสดีเพื่อนชาวefootballนะครับอยู่ผมPARUj CHANNEL อีกเช่นเคยนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการเปิดแพ็ค Epic นะครับคลิปนี้เนี่ยเป้าหมายเลยนะครับ ขอ Nedved ไม่ก็เอ็ดการ์ดาวิดนะครับ ส่วนคนตรงกลางเนี่ย ขอไม่เอาแล้วกันเนาะลุ้นไปยูเว่เลย คือใครที่เปิดได้Nedved กับเอ็ดการ์ดาวิดเนี่ยคุ้มแน่นอนนะสองตัวเนี้ยยังไงก็ยืนตัวจริงแน่นอนงบคลิปนี้มี 3,000 อ้าวนักเตะเต็มนะเดี๋ยวขอไปลบก่อน มาลบเรียบร้อยนะครับ ดูที่ว่า งบ 3,000 นะ ผมขอ 900 ทองเลย ไม่น่าพลาดนะระดับโนหนึ่งของวงการเปิดแพ็คนะ ผมเนี่ยโนหนึ่งนะครับ กดกี่ทีกี่ทีโอ้โหออกหมดนะครับ มา คลิปนี้ โอ้โห จบเลยครับ แบบนี้ไม่มีแสงไม่มีไฟนะเกลือนะครับ เรียบร้อย 900 ทองไปแล้วนะครับ ไปแล้วหนึ่งที โอเคเพื่อนๆนะครับ ขอศาสตร์ยาวต่อเนื่องนะมี2,600นะแต่ผมขอ มาเถอะนะ มาเถอะโนหนึ่งอ่ะมันไม่พลาดอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้โห แบบนี้เรียบร้อยครับผม ถ้าเป็นไฟลุงจบ จบเลยนะเป็นไงบอกแล้วโนหนึ่งวงการลุ้นเสื้อขาวดำไม่เอาแดงนะ เฮ้ย โอ้ขาวแบบนี้เบอร์อะไร26เอ็ดการ์ดาวิดนะครับผมเป็นไงแล้วนะครับ เป็นไงแล้ว โอ้โห เป็นไงผมบอกแล้วระดับโนหนึ่งวงการนะครับ กดนี่โห900 ทอง 2 ทีออกเรียบร้อยนะครับแหมเสียดายนะ ถ้าได้ดาวิดนี้ได้ลุ้นเลยไอ้ถ้าได้ Nedved นี้ได้ลุ้นเลย โอ้นะครับ ก็พ่วง hard highlight มา1คนเนาะโอเค ขอล็อกไว้ก่อนนะครับ มาก็เพื่อนๆที่ไปเปิดแพ็คนะครับ ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะ ใครได้ใครอะไรไงมาก็มาพูดคุยคอมเมนต์นะ ขอคนที่ออกง่ายๆเหมือนกันนะ900 ทองเฟี้ยวๆเลยนะเอาอีก2ทีไม่ใช่900 ทองนี่หว่า